รับแจ้งเด็กตกน้ำตาย นานไหมครับ
รับแจ้งตอน
จบตกเขาหน่อยกับบ้านไปหมดเนี่ยบ้านดัสเนียงาน ดัสเนียนสูงที่เขานะ เพราะมันอยู่ติดกัน ก็เลยมา ก่อนหน้านั้นเด็กมันมา3 คนไหน
อืม
ถามว่า
อืม กิโลศพเคยเรียกมันหรอ
เรา ไม่มันที่บ้านดิ
อืม งงิดเนาะ น้าแม่กี่ฮะ โกนอันนี้โกนที่ประมาณ
โรงเรียนเกิดนะประธานสวัสดีสวัสดี มากันนะ
อืม อื
ไม่ต้องบอกหรอก
ม อืม
แม่จะไม่กลึกแน่สักจับช่องเตือนสักเลยในคนถูกเกณฑ์ก็ใส่ใน เก็บปันในเนี่ยแบบใด
ชั่วโมงเตียนกี่พ่อ เตียนกี่พ่อ น้องแบงค์เขาอายุกี่ปีแล้วครับ
วันที่1นี่ก็ถึง3 ขวบ
วันที่1นี้ถึง3 ขวบเขาเรียนที่ไหนครับ
จ้ะ เรียนอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงได้ไปตกน้ำที่ศูนย์
บ้านพยอม
ระเบาะล่ะครับ
เขาพาครูเขาพาไปทำกิจกรรมนะคะ
อืมไปแต่ผู้ปกครองไม่ได้ไปด้วย
จ้ะ
อืมและตรงนี้เนี่ยฝันบ้างไหมคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้
ก็ก่อนหน้านี้ก็ฝันว่าฟันมันหัก2 ซี่อะค่ะ
โอ้ฝันแม่หรือฝันหา
หนูนี่เราฝัน
มากันนะประธาน
อืม อืม
ไม่ต้องบอกหรอก
อืม คนที่สองตอนนี้เขาอายุกี่ปีแล้วครับ
2 ขวบกับ6 เดือน
2 ขวบกับ6 เดือนน้องเขาชื่อเล่นน้องอะไรครับ
ชื่อน้องนิวค่ะ
น้องนิวชื่อจริงเขาชื่ออะไรครับ
ชัยรักบุตรเคีย
ชัยรัตน์บุตรเคียน
ชัยรักค่ะ
ชัยรักษ์บุตรเคียนเหนืออยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เวลาไปโรงเรียน
และตอนนี้คุณแม่รู้ว่าลูกตกน้ำเสียชีวิตเมื่อเวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
นะครับนะฮะแต่ว่าตัวเขียวหมดแล้วนะครับนะเชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณในช่วงก่อน1 ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
ครับผม จากเสียชีวิตจากการจมน้ำตายครับตรวจดูไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรนะฮะ
ครับ
ก็คิดว่าคงจะเป็นด้วยธรรมชาติของเด็กนะครับนะฮะเจอแหล่งน้ำก็ไปเที่ยวเล่น
ครับ
แล้วก็พลาดจมน้ำไปนะฮะ
ครับ
ครับผมคงต้องฝากกันดูแลนะฮะคืออำเภอภูสิงห์เราเป็นพื้นที่สูงนะฮะเราพื้นที่สูงกว่าพื้นที่อื่นๆแต่ก็จะมีเด็กจมน้ำตายประมาณปีละ5คนนะฮะ
อืม
มีประมาณปีละ5คนซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเด็กไปเล่นน้ำนะครับนะฮะแล้วก็ตกน้ำบ้างนะครับเล่นน้ำแล้วไปเจอหลุมบ่อในบ่อมั่งนะครับแล้วก็จมน้ำไปนะครับก็ต้องฝากครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วยกันดูนะครับนะช่วยเป็นหูเป็นตานิดนึงตอนนี้น้ำมันเยอะนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นฝากดูผู้ปกครองนะครับ ครูผู้ดูแลนะครับหรือเด็กที่เป็นเด็กโตด้วยกัน